จะมาอ่านบทความดีๆให้ฟังนะคะ ด้วยเวลาระยะเวลาสั้นๆ ลองเลิกดูมันจะดีขึ้นจริงๆนะคะ นี่คือการอ่านนะคะ เลิกอยากเป็นเหมือนคนอื่น สอง เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใคร สาม เลิกช่วยเหลือคนที่เขาไม่ต้องการ สี่ เลิกทำตัวตามลมปากใคร ห้า ห้า เลิกคิดถึงเรื่องเก่าๆ หก เลิกอยากรู้เรื่องคนอื่น เจ็ด เลิกรักคนที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา แปด เลิกวิ่งตามเขาถ้ารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ เก้า เลิกคิดมากกับคำคม เลิกคิดจริงไม่จบเมื่อกี้ข้อเก้า เลิกคิดมากกับคำคน สิบ เลิกคิดถึงอนาคต สิบเอ็ด เลิกคิดว่ามีความสุขแล้วมันจะไม่ทุกข์ สิบสอง เลิกดูถูกตัวเอง สิบสาม เลิกจมปัก เลิกจม เลิกจมปักกับอะไรเดิมๆ ถ้ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น โอเค จบแล้วอ่านหนังสือลิ้นกระดก
ฟังจบแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ